สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ วันนี้สนใจนวดแบบไหนเอ่ย
สวัสดีครับ อยากนวดผ่อนคลายหน่อยครับ รู้สึกปวดเมื่อยจากการทำงาน
Hello, please have a seat.
Which massage would you like today? I'd like a relaxation.
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ วันนี้สนใจนวดตรงไหนเอ่ย
สวัสดีครับ อยากนวดแบบผ่อนคลายครับ
ไหนเอ่ย
ก็ความจริงมันเป็นแบบนี้
สวัสดีครับ
ความฝันที่เคยมีหายไป
อยากนวดแบบผ่อน
ดังสายลมที่พัดผ่านไกล
คลายครับ
เธอจะรับมันได้ไหม หรือจะปล่อยฉันไว้ตรงนี้ โลกแห่งความจริงมันไม่สวยงาม เหมือนในนิทานที่เคยอ่าน แต่ถ้าเธอจับมือฉันไว้ เราจะผ่านไป ด้วยกันได้ไหม